เหลือเปล่าลูก
ไม่รู้สิถามมันก็ ใช่หรือเปล่า
ข้าวเหนียว ชลบุรีก็มีหมูเด้งอะไร อ่าอ่า
ที่รู้จะนั่งหลับแล้วว่า ง่วงหมดนั่นนะ
ยัง
อ๋อ ตาปือๆอ่ะ เรียนหนังสือหนักแล้ว หืม
ตอบไม่ออก
เรียนหนังสือไม่สมองเลยล่ะ
เขาเขาเอาหมูย่างกระเสือมา
เหลือไม่มีแล้วเหลืออย่างนี้แล้วลูก บอกเขา เออ หมูย่างเลย
เขาอะไรวะ เอารถไปขาย
ข้าวหอมเร็วมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว ชมรมบุตรอะไรดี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  ตัวบอก โอ้ย
ที่ไม่ถึงว่าถึงว่า
อืมอืม
ต้องลอง
ข้าวหอมแดง
อยากเสือเหรอลูก
คิดว่าน่าจะใช่ สรุปไม่ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โทรมาป่ะครับ
ที่โทรมาป่ะ ใช่ นั่งเลยครับ
โทรมาคืออยากรู้โควิด
อ๋อ
มาจากนู่นหนูมาในเมืองวันนี้ไม่ได้มาจากโรงเรียน
อ๋อ อ๋อ นั่งเลยนั่งเลยข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้นั่งเลย ดูว่าเสือขึ้นยัง
เอาแล้วอ่ะ
จะต้มดีกว่าผมแกะให้ กินว่าหรอกเอาอีกไหม เอาอีกป่ะต้มเปล่ากูแกะให้เอาเอาเอาอีกไหมกูแกะให้เอาอีกเอาอีกป่ะ เอาอีกป่ะ ไม่ชอบผลไม้
ร้อนร้อนร้อนมาก่อน
ออกไปกินมะม่วงปู
ผักใส่ถุงแล้ว
ไม่
ที่ที่บ้านมีแตงแตงแตงใหญ่ไหมครับ เบอร์เบอร์ไหนครับ
ก็หาลมไม่เอาอ่ะ
อ๋อสี่สี่ห้าหกแล้วแตงกี่วันครับนี้ แตงแตงแตงกี่วันครับ
ไปหารถ
แตงแตงมากี่วันแล้ว
ไปหารถ รถอยู่ไหน
หมายถึง
รถอยู่ไหนรถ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 
แตงแตงมาลงไว้กี่วันแล้วครับ
ลอยไปก็ได้ไปไหนก็ได้
แล้วก็ แล้วนะครับแตงใหญ่
ลอยก็ได้ ลอยขึ้นไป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 
ครับผมแล้วแล้วคืนนั้นไปได้
ไม่เป็นไรก็เดินก็ได้นี่ ไม่เป็นไร
ไปก็ สักสองสามร้อยโลแบ่งแบ่งไหมครับ
ไม่หามาลงลูกค้าหน่อย
เออถ้ามันถ้ามันเลยเวลานั้นน่ะ
ลูกค้าสั่งมาเพิ่มเลยลูกค้า
เราเรา ไปกลับมาส่งเนี่ยเรา ขึ้นรถก็ประมาณตอนนี้อันนี้เรากลับภาชีหรือที่ไหนครับ อันนี้อันนี้คือ เอา หุ้นเนี่ยหุ้น เออ แล้วแต่ครั้งเนี้ยก็มาใช้ในร้าน ขายเลย
โอ้ ฮะ อืมนี่กินทุกคนไม่อยากกิน หมดนี่น่ะทำไมไม่อยากกินไม่อยากกินบอกว่าไม่อยาก เห็นไหมว่าเห็นไหมว่าฉันกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรหนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดเพราะๆ
อืม แกะเปลือกส้มเรื่อยๆกว่าจะหมด
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ สองคนเนี่ยเนี่ย <laughs> ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
กินสบายเลยนะ เล่นแบบ ไปเก็บอะไรปุ๊บให้ใหม่
แล้วหาโลโก้เยอะเลย ครับ
โทรสั่งไว้
โลกสาม
ตกใช่ไหมครับ
ต้องต้องซ้ำเกมอีกต้องมาซ้ำ อีห่าดิ ส่งไปอีกส่งไปอีก เด็ก กินชาแบนเดียอ้าว อ้า กินพิซซ่า
อ่ะ
บ้าเนี่ย โอ้ย ต้องมาซ้ำเกมอีก โอ้ย โอ้ยอุ้ย โดนติดถึงอะไรนะ โดน
ต้องรู้จักวิธีหั่นด้วยพ่อนะ
อืม
ต้องรู้จักวิธีหั่นด้วยนะ
ใช่ อืมอืมได้ได้
ไม่เหมือนเนื้อหมูนะ
อ้า
อ๋อลิ้นมันเนื้อทั้งนั้นนะ
อืม
อืม โอ้ยบางคนชอบกินเนื้อลิ้น ลิ้นนี่แพงกว่าเนื้อปกตินะพ่อ
แพงกว่า แพงกันนะ ราคาถูกกว่า แต่เรามาขายเรามาแก้เงี้ยขายแพงกว่า เขาวิตามินเยอะหลายอย่าง
อืม โรคโรคท้องอืดมันดีกันนะ
อืม
นี่ นี่ โอ้ย โดดไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย คัน
ที่ร้านมันไม่ลอกให้ไหมพ่อ
นี่ ไม่หลอก
<laughs>
ไม่หลอก
อีกยาเลย
ทางร้านมือใหม่อยากจะขาย
ครับแกง
ทำไม่เป็น
อืม
ไม่ได้
ไปนะครับ
เดี๋ยวต้อง
เออแล้วแกงที่มาแล้วครับ
พอไป
อ้า
เป็นอะไรกินแล้ว
แกงไหมเนี่ยแกง
ทำไมตัวนี้มันชอบมา แบบ ไม่นี่เนาะทุกคนเลยอ่ะมันกัด
หนูก็ตอมคนที่ไม่อาบน้ำนะปูเหม็นมันตอมอ่ะ
ไม่มันมากินแล้ว
ไอ้ ไว้ไว้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ วันนี้ก็ได้สี่สี่กว่า
อืม มันตกที่อื่นนะ อืม
น้ำก็เยอะ เหมือนหน้าฝนนะ
เขาจะมัน เขาบอกมันจะหนาวอีกอ่ะ
กินข้าวไปเลย
ครับผมเออพอดีที่ผมโทรไปนะครับ อ๋อพอดีพอดีผมเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนนะพอดีพี่ผมเอารถไปยังไม่มาครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเขาหน้าไปถ้าเขาหน้าไป ไปว่ากันเนาะ รถรถยังไม่มาเลยครับ
อืม
ครับครับครับ
ครับหมู
นั่งดีระวังหงายมานะ
เอ่ม อิว เลเลลาเลเลเล
หงายจุ่มเลยเนี่ย
เกมเกมนี้เสียวมาก แต่ถ้าโดนเซ็นเซอร์นี่ นี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ให้เกมมัน โอ้ย โอ้
แต่แล้วปูปูหันมันลมให้ ดีด้วย
โอ้
โดนเราอ่ะหาอะไรอยู่นะ ปูผมเอาพัดลมไล่มาแล้วนะนั่งได้แล้ว เดี๋ยว
ลุงเปิด ลุงเปิดร้านอยู่
เปิดให้มา ไม่ได้ผมเปิดให้มา
ก็ แบบหนึ่ง เรื่องของเกาหลีแต่ไม่มี
ไม่ ไม่ไปอยู่แล้วละนั่นน่ะเปิดพัดลมให้แล้วว่ะ เปิดตอนน้ำเนี่ย พี่โน่
เออ
เปิดมา
เปิด
อ๋อ ยุงกัดอะสิใช่ไหม
ใช่
ขึ้นมานั่งข้างบนน่ะ
น้ำมาแล้วอ่ะพี่โน่
นู่นปู่เอาน้ำให้แล้ว น้ำอยู่ข้างหลังหนูอ่ะ
เนี่ยน้ำเนี่ย
นิสายุงไม่กัดหรอก ลุกขึ้นมา
เขาเขาอยู่แล้ว
ขึ้นมานั่งดีๆไป ขยับเข้าไป พี่โน่ขยับให้น้องนั่งด้วยลูกระวังน้ำน้ำหก
ไม่ไปนั่งเหรอ
ไม่ไม่เอาของใหญ่มาไม่นั่ง หมูนี่นี่ก็ได้แล้ว
กินปลาไหมพี่โน่จะกินข้าวเลยไหมแม่ป้อน
เออกินที่ปลา
เอาปลาเลยนะเดี๋ยวแม่ไปตัก
ใช่ปะ เขาเขาเรียกว่าปลาอะไรอะ แม่ส้มอีได้ไหม
พี่โน่อันนี้ทาไหม
เอาเอาเอามาให้น้องฉีดเอง
เอ๊ะถ้าหนูทาอย่างนั้นแล้วหนูอย่าเอา มือไปจับของกินนะโน่
บวน
มันเอาไปจับของกินหนูต้องไปล้างมือก่อนนะลูก อันเนี้ยไม่ต้องทาลูก หย่อนขาลงมา แม่พ่นให้
เรื่องพูดไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ต้องลูบลูก แล้วก็ชอบออกมานั่งกันจังนะข้างนอกเนี่ยลูกฮะ พี่สา
แล้ว
พี่โน่ไปล้างมือก่อนนะ ถ้าหนูจะมาจับของกินไม่ได้นะลูก
เนี่ย นู่นได้จับ
แมลงเม่า
เออ
อ่ะหย่อนเท้าลงมาหมามิทาให้แล้ว
ว่าฝนจะมา
ดูมีแต่ยุง หย่อนลงมาลูกน้องสาหย่อนเท้าลงมา อืมพออย่าลูบนะไม่ต้องแขนไม่ต้องมันไม่กัดแขนหนูหรอก แม่ไปล้างมือ เอาเท้าขึ้นไปบน
<laughs> กินข้าวดีกว่า ส้มเนี่ย
เต็มเลย เข้าไปนั่งกินข้างในกันดีกว่าปะลูกปะแม่พาไปปะ ข้างนอกข้างนอกมันมีแมลงเม่าลูกปะ ไปแล้วน้องสา พี่โน่ เดี๋ยวมือถือนะลูก
หนูลงมา
โอ้ย
โอ้ย
เดินเยอะเลย เออเตะตัวตรงนั้นมั้ง เดินเยอะเดิน
เข้าไปในห้องแอร์ เข้าไปในห้องแอร์
โอเค
ไปลูกปะ เอาเดินสิ เอาสาถือไปหมดเลยเหรอ แล้วไม่ให้ไว้ปู่กับตากินบ้างอะ อ่ะรีบเข้าไปเดินเร็ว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 
มันแรงเมามันมีตรงไหน
เนี่ย วันหลังออกมาหนูไม่ต้องไปนอนตรงนั้นแล้วนะลูกแล้วทำไมโน่ตาแดงอ่ะไหนวิดูสิอะไรเข้าตา
ไม่มี
แล้วทำไมตาโน่แดง
ไม่รู้ไหน
ขยี้หรือเปล่าลูก เนี่ยข้างเนี้ยได้ขยี้ตาไหม
แต่ละ
ไหนเงยหน้าให้แม่ขึ้นดูลูก โน่มองไม่เห็นดอก นี่ดู แล้วทำไมชอบมาบันทึกหน้าจอไว้